5 4 3 2
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมข่าวกีฬาเดลินิวส์นะคะ ก็มาอยู่กับนักเทเบิลเทนนิสชื่อดังค่ะ <laughs> น้องแป๋วนันทนาคำวงศ์
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบ
สวัสดีค่ะ
มาแข่งขันซีเกมครั้งนี้
ค่ะ
หลายสมัยแล้วแน่นอน แต่ว่าก่อนเราจะมาถามถึงเรื่องซีเกมขอถามถึงเรื่องแรงบันดาลใจในการมาเล่นเทเบิลเทนนิสสักนิดนึง
ค่ะ คือถ้าพูดถึงแรงบันดาลใจของแป๋วก็คือแป๋วเป็นคนต่างจังหวัดเป็นเด็กจากจังหวัดลำปางค่ะ ก็คือที่แป๋วเริ่มเล่นเลยก็คือเห็นว่าแป๋วเรียนอยู่โรงเรียนเทศบาล3บุญทวงศ์อนุกูลที่อาจารย์อิทธิเดชมโนน้อมสอนแป๋วคนแรกเป็นครูคนแรกของแป๋วเลยก็ พอเห็นรุ่นพี่ซึ่งเขามีแข่งกีฬาภายในในโรงเรียนแล้วก็กีฬาแข่งกีฬาแบบว่าในระดับเทศบาล คราวนี้เขาได้รับรางวัลมาแล้วก็ยืนหน้าเสาธงเราก็เหมือนกับว่าเป็นเด็กอะค่ะเด็กอยู่ชั้นอยู่ป.1 ป.2อยู่เลยเราก็มองพี่ว่าอุ้ยพี่เขาได้รางวัลแถมแบบก็ดีนะเขาได้รางวัลแถมแล้วเขาก็ยังมีทุนการศึกษาอะไรอย่างนี้ด้วยเราก็คิดในใจว่า เราก็พอตีเป็นนะพอเล่นได้อย่างเงี้ยแต่คือเหมือนกับว่าแป๋วจับปิงปองไม้ปิงปองครั้งแรกแป๋วก็ตีพอตีแบ็คได้แต่แป๋วตีโฟไม่ค่อยได้แป๋วก็ชอบเล่นคือว่าทางโรงเรียนอ่ะเขาก็จะมีกีฬาปิงปองเนี่ยก็คือดังที่สุดก็คือเก่งที่สุดทำผลงานได้มากที่สุด
อ่า
เขาก็มีโต๊ะเหมือนคือไม่เชิงโต๊ะปิงปองหรอกค่ะเป็นโต๊ะอาหารคือแบบว่ากลางวันก็เลยมาเล่นเล่นกับเพื่อนพอเล่นกับเพื่อนปุ๊บแล้วอาจารย์อิทธิเดชมโนน้อมเนี่ยคือเป็นอาจารย์สอนวิชาพวกนาฏศิลป์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ศิลปะอะไรพวกนี้ปุ๊บเขาก็ บอกว่าใครอยากจะเล่นกีฬาปิงปองบ้าง แล้วตัวแบบก็ไม่ได้เสนอเพื่อนหรอกค่ะเพราะว่าแบบแกล้งเพื่อนเยอะคือแกล้งเพื่อนในเรื่องของตีปิงปองอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็เลยแบบ
<laughs> แกล้ง
เขียนชื่อไปแล้วให้อาจารย์ซึ่งแบบว่ากลัวอาจารย์ท่านนี้มากนะคะกลัวกลัวมากเลยแบบโอ้โหเขาดุอะอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นอาจารย์เขาก็เลยเรียกเราเข้าไปหาเขาซึ่งห้องพักอาจารย์เขาจะมีโต๊ะปิงปองอยู่ตัวหนึ่ง
อืม อ่า ค่ะ
ก็ให้ลองไปตีดู แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะเขาก็พูดแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ครั้งแรกเลยผลงานครั้งแรกเลยแป๋วแข่งในระดับของ จังหวัดลำปางก็เหรียญแรกเลยก็ได้ที่3ที่จังหวัดลำปางหลังจากนั้นก็อาจารย์ก็
อืม
ให้ตีปิงปองมาตลอดถึงปัจจุบันนี้ค่ะค่ะ
แล้วกับซีเกมนี่ผ่านมาแล้วกี่สมัยคะ
เราเริ่มเล่นซีเกมครั้งแรกที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม
ค่ะที่เชียงใหม่เป็นเจ้าภาพที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพก็ครั้งที่18ครั้งนี้ก็27ก็9ครั้งแล้วอะค่ะ
อืมนานมาก
นานค่ะนานมากค่ะ
เราช่วยเล่าถึงความประทับใจในซีเกมที่ผ่านมาค่ะ
คือแบบเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยแบบว่าอยากจะทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วก็อยากทำให้ชื่อเสียงให้กับสมาคมเทเบิลเทนนิสด้วยแล้วก็ ในช่วงวัยเด็กๆอ่ะเราได้รับโครงการดาวรุ่งพุ่งเอเชียนเกมซึ่งเป็น โครงการของการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งแบบเป็นเด็กต่างจังหวัดซึ่งแบบไม่มีโอกาสที่จะเข้ามากรุงเทพในการเก็บตัวหรือว่าอะไรเขาก็จะเปิดโครงการอันนี้เกิดขึ้นพอเราอยู่ ในโครงการของการกีฬาแห่งประเทศไทยเราก็สามารถที่จะเข้าไปคัดให้เป็นนักกีฬาทีมชาติได้ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นจุดแรกที่เราสามารถเข้ามาเล่นทีมชาติได้ แล้วก็ต้องรับใช้ประเทศชาติเป็นแบบ <tsk> เหมือนเราเหมือนว่าเรา พอเริ่มตีปิงปองไปมาเนี่ย เริ่มตีปุ๊บเริ่มมีผลงานเริ่มอะไรมันเหมือนกับว่าตีปิงปองมันก็มีเสน่ห์อย่างหนึ่งในส่วนตัวแบบคือว่าหนึ่งคือสอนให้แบบว่ารู้ในเรื่องของระเบียบวินัย
อ่า วินัย
ค่ะสองก็สอนให้แบบเรียนรู้ในการตัดสินใจ เพราะตีปิงปองต้องมีการตัดสินใจต้องกล้าที่จะคิดว่าในลูกนั้นๆเราจะตัดสินใจยังไงแล้วเราทำให้เราเรียนรู้อยู่เสมอแล้วก็ทำให้สมองเราอะ คือเหมือนว่าพัฒนาไปเรื่อยๆคือไม่ได้หยุดนิ่งเพราะว่าถ้าพูดถึงว่าการตีปิงปองก็เหมือนการเรียนหนังสือ
อ่า
ก็คือต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีวันจบค่ะ
แล้วผลงานในซีเกมที่ผ่านมา
ผลงานส่วนใหญ่เลยตั้งแต่ที่แบบเริ่มเล่นกีฬาซีเกมในครั้งแรกที่เชียงใหม่ เราก็ได้เหรียญเงินประเภททีมหญิงส่วนใหญ่เลยค่ะเราจะได้เหรียญเงินประเภททีมหญิงแล้วก็มีที่บรูไนเราได้ชิงทั้งหญิงเดี่ยวทีมหญิงหญิงคู่แล้วคู่ผสมด้วย ซึ่งก็เป็นผลงานที่แบบ ที่มากที่สุดอะค่ะไม่มากที่สุดเพราะว่าอย่างที่มาเลเนี่ยมาเลก็ชิงเข้าชิงไปสามรุ่นเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะได้เหรียญเงินค่ะเพราะว่าไม่ผ่านสิงคโปร์สักที เพราะ
อ่า
คือถ้าพูดถึงแล้วว่าครั้งแรกเราแพ้คนนี้ใช่ไหมคะแพ้จีนคนนี้
เขาใช้นักกีฬาโอนสัญชาติอย่างนั้น
ใช่ค่ะเขาคือในยุคที่แบบเข้ามาก็คือนักกีฬาโอนสัญชาติจากจีนมาอยู่สิงคโปร์แล้วเราก็มาเจอเขาพอแบบชนะอีกคนนึงเขาก็จะเปลี่ยนอีกคนนึงมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป้าหมายของเขาก็คือเหมือนแบบว่าเขาก็รู้อยู่ว่านักกีฬาประเทศไทยก็ เขาก็เหมือนแบบว่าประมาทไม่ได้
มีศักยภาพอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็กลัวเราอยู่เหมือนกันอะจริงๆแล้ว
กลัวค่ะกลัวอยู่เหมือนกัน
แล้วกับซีเกมครั้งนี้
ค่ะ
ให้พูดถึงสักนิดนึงว่า ลงกี่ประเภทแล้วก็ตั้งเป้าอะไรไปบ้าง
คือครั้งนี้เป็นคือ พม่าเป็นเจ้าภาพเขาก็ตัดเหรียญไปเยอะอะค่ะก็มีแค่ประเภทหญิงเดี่ยวแล้วก็ทีมหญิง ชายเดี่ยวแล้วก็ทีมชายมี4เหรียญเท่านั้น คือในความหวังของเราเราก็อยากจะแบบทีมอะค่ะอย่างน้อยก็อยากจะเข้าชิงให้ได้แต่ว่าพรุ่งนี้ก็งานหนักเหมือนกันเพราะว่าต้องเจอเวียดนาม ถ้าเราผ่านเวียดนามไปได้เราก็ได้เหรียญแล้ว แล้วเราก็ติด รอบรองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือประมาทไม่ได้เพราะว่า เราอยู่ตรงนี้นาน เขาก็อยู่พอสมควร
เหนื่อย <laughs> เขาก็นาน
ใช่ไหมคะเขาก็นาน นานแล้วก็ตอนนี้มันมีแบบว่ามันเหมือนไม่เหมือนเมื่อก่อนซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรเยอะมาก
อืมอืม
ก็จะมีองค์ประกอบในเรื่องของการ เก็บข้อมูล วิดีโอ มันทำให้เราเครียดมากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นเขาทำการบ้านมามากขึ้นเราก็ต้องทำ
เราต้อง มากขึ้น
มากขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเราก็พลาดไม่ได้เขาก็พลาดไม่ได้คือต้องสู้กันในเรื่องของพรุ่งนี้แหละต้องรอดูค่ะสู้ในเรื่องของแบบว่า เราต้องมีสมาธิให้มากขึ้นถามว่าเราสู้ไหมสู้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เราก็พยายามเต็มที่ทำให้ดีที่สุดพยายามตีให้สนุกที่สุดทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ทำเพื่อประเทศไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคือก่อนจากกันไปก็อยากให้แป๋วฝากถึงนักกีฬารุ่นน้องๆนักกีฬารุ่นใหม่ทำยังไงถึงจะยืนระยะยาวได้เหมือนกับ
ค่ะ เหมือนแบบตัวแป๋วเองใช่ไหมคะก็อยากจะฝากให้กับน้องๆนักกีฬาทุกคนที่สนใจในการเล่นเทเบิลเทนนิสหรือปิงปองคือจุดเป้าหมายสำคัญเลยคือว่านักกีฬาแต่ละคนต้องมีระเบียบวินัยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือใจต้องรัก
อ่าใช่
สองต้องสู้ต้องอดทนอย่าท้อค่ะเพราะว่ากีฬาแต่ละชนิดถึงแม้จะเป็นกีฬาปิงปองหรือว่ากีฬาอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปสรรคแต่เราจะผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ยังไงมันขึ้นอยู่กับตัวเรา มองตัวเราให้มากหน่อยแล้วก็ ต้องฝากความหวังไว้กับโค้ชด้วยเพื่อให้โค้ชช่วยเราพัฒนาแล้วเราก็จะก้าวสู่
ความสำเร็จ
ความสำเร็จที่เราตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ
ค่ะแล้วนี่ก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะจากน้องแป๋วนันทนาคำวงศ์นักเทเบิลเทนนิสหญิงที่แบบอยู่กับทีมชาติไทยมายาวนานค่ะแล้ววันนี้ทีมข่าวกีฬาเดลินิวส์นะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ